สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรรมฐา,านในวันนี้ก็จะขอจุดใหญ่สำคัญมาแนะนำบรรดาท่านอ่หลายก่อนให้ถือว่าคำสอนคราวนี้เป็นคราวในระยะต่อไปนี้เป็นคำสอนมาตรฐานไปจำสำนักเป็นการสอนไปจำกันในสำนักของเรา และก็เป็นถือเป็นการมาตรฐานในการปฏิบัติในวันแรกนี้ก็จะขอเอาพระธรรมอันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าบุคคลใดปฏิบัติได้ครบถ้วนท่านผู้นั้นจะเข้าถึงความเป็นผู้สำเร็จทุกอย่างตามที่ตนประสงค์ ทั้งทางโลกและทางธรรมแต่ว่าวันนี้ในที่นี้เราพูดกันเฉพาะธรรมเรื่องของโลกไม่เกี่ยวโลกจะดีโลกจะชั่วยอย่างไรไม่มีความสำคัญเพราะคำว่าดีของโลกไม่มีอโลกมีแต่เลวมันดีก็ดีแบบหลอกๆโลก อันแปลว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปศั์นี้ยังจงอย่าถือว่าเป็นคำหยาบเป็นศัพท์ปกติของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของหยาบไม่ใช่ของโลนไม่ใช่ของน่าเกลียดดังนี้คำสอนในที่นี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอิทิบาท มีสี่รายการอิทธิบาทแปลว่าคุณธรรมที่ทําให้สําเร็จความประสงค์ทุกอย่างต้องมีกับท่านทุกท่านอย่าถือว่าไม่ไหวนะคำว่าไม่ไหวคาว่าไม่สามารถจะต้องไม่มีกับสาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ทําไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไปเถอะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไปที่นี่ไม่ต้องการคําว่าไม่ไหวของคนใดคนหนึ่งแล้วก็คนในสํานักเรานี่ที่ยังปากเสียใจเสียอยู่น้ะเลิกกันสินะถ้าไม่เลิกไม่ชาที่นี่ก็ไม่ไหวเหมือกันรับไว้ไม่ไหวไล่กลับอย่าให้มันมีมันอยู่ในสํานักของสมณะเราผู้สงบ ยังจะมีอารมณ์เสียอยู่อีกเนี่ยมันนั่งอยู่กันทำไมไปที่อื่นเสียก็หมดเรื่องหมดราวไปตั้นี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอถ้ามีอารมณ์ใจไม่ดีพอนี่ก็เลยทำคนอื่นเขาเสียด้วยสำหรับอิทธิบาทสี่นี่มีอย่างนี้หนึ่งชันทะความพอใจ คือพอใจในการปฏิบัติความดีสองวิิยะมีความเพียรสามจิตตะมีใจจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นสี่วิมังสายใช้ปัญญาควบคุมอยู่เสมอหมายความว่าใช้ปัญญาควบคุมอารมณ์อยู่ตลอดเวลา ี่ว่าปัญญาในที่นี้ต้องใช้ใครครวนเป็นตัวนำอยู่เสมอที่เรียกกันว่าสัมมาทิฏฐินี่อธิบาทสีข้อที่หนึ่งฉันทะพอใจอะไรพวกเราบวชเข้ามาเพื่ออะไรหรือว่าเข้ามาอยู่ในเขตพระพุทธศาสนาเพื่ออะไร ผมก็อยากขอ,อนำถ้อยคำการขอบรรพาชาเอาสมัยก่อนอสมัยใหม่นี่ผมไม่ค่อยอยากจะคบนักว่าอะไรอะไรมันใหม่ไปหมดเองผมไม่่อยชอบของใหม่ราคาถูกของเก่าราคาแพงอย่างพระพุทธรูปของเก่าๆราคาแพงกว่าของใหม่มาก <c oughs> นี่การคําขอบรรมชาก็ไม่กันของเก่าละาพาแพงกัของใหม่มีจุดหนึ่งที่ได้กล่าวว่านิพพานสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังกะิหตวาถึงแปลเป็นใจนความว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาวาพัดเพื่อจําทําให้แจ้งเสียงพระนิพพาน นี่เราขอบรรพชามาเรามีความมุ่งหมายอย่างนี้เวลานี้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ก็ยังมีถ้อยคําว่าต้องการพระนิพพานอยู่เหมือนกันนี่เป็นอนุว่าคําปีิญาณของเราที่เราจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราต้องการอะไรเป็นอนุว่าเราต้องการพระนิพพาน ในเมื่อเราต้องการพระนิพพานแล้วเวลาเราพอใจเราจะพอใจอะไรฉันทะาความพอใจเราก็ต้องพอใจในพระนิพพานนี่การที่จะพอใจในพระนิพพานเนี่ยเขาทำยังไงกันถึงจะถึงพระนิพพานตอนนี้ไปเราก็ไปดูคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่จะเข้าถึงบิพานได้นี่ก็ต้องขุดรากขุดเงาทงกรรมที่เป็นอุศลทิ่งให้หมดในกระหนึ่งตัดโลภะความโลภออกจากจิตด้วยเมื่อนันด้วยการให้ทานสองขุดความโกรธความเพียรบาทจองร้านจองผลานออกจากจิตเสีให้หมด เนือสายการทรงพรมวิหารสีสามตัดความหลงออกไปเสียหมดด้วยอำนาจของปัญญาที่พิจารณาเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในกายและกายไม่มีในเราเมื่อสรุปรวมง,ง่ายๆเดียวก็เรียกว่าเราก็พอใจในในอริยสัจสี่คือเห็นว่าสภาวะของโลกทั้งหมดเป็นทุกข์ เอาใจง่ายชาติพิทุกข้าความเกิดเป็นทุกข์เจรารพิทุกข้าความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำพิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์และความพัดพราแจกของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความจริงข้อนี้ผมพูดปีหลายสิบครั้งแต่ว่าท่านหลายผู้รับฟังนะ่ะเป็นผู้สูตรบ้างแล้วเปล่าเพราว่าจำไว้ได้ไหมเท้าก็นนำไปคิดนำไปพิจารณาบ้างแล้วเปล่าเป็นหูสูตรแล้วเปเป็นผู้รูดถ้าเป็นหู้รูดมันก็จำอะไรไม่ได้รูดปิดเข้าไว้รูดกลางให้ไหลออก ส่วนที่ยังให้เข้ารูดปิดซะก่อนมันก็ไม่เข้าส่วนนี้เข้าไปแล้วรูดให้กว้างเทออกมันกเเ็เลยไม่มีอะไรกันนี่ถ้าเป็นพระสุจริงๆตั้งใจจริงๆเพื่อความดีเราก็ต้องจํำก็ให้ได้มันเป็นของไม่อยากแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูสิคนิดสิว่าอะไรที่มันเป็นทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ยังไงขณะที่เราจะเกิดเราอาจจะไม่รู้ขณะที่นอนอยู่ในท้องแม่ท้องพ่อเราอาจจะไม่รู้แต่ความจริงมันทุกข์อยู่ในท้องแม่ตอนนั่นทาแมกินของร้อนจัดร้อนเดือดร้อนเป็นทุกข์กินของเปิดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเดือดร้อนเป็นทุกข์ แม่ใช้กำลังกายเคลื่อนไหวมากเกินไปเป็นทุกข์อยู่ข้างในมันเหนื่อยทุกเวียงไปเวียงมาแม่เดินแรงๆวิ่งแรงๆนี่มันก็เป็นทุกข์ต่อมาเมื่อร่างกายโตขึ้นมาเมื่อร่างกายโตขึ้นมาแล้วเหยียดขาเหยียดแข้งเหยียดขาไม่ไหวนั่งคุยค,คู่คอยู่ในท้องแม่เป็นทุกข์ มันจะเมื่อยก็เมื่อยมันจะปวดก็ปวดผมก็เหยียดไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่เข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ว่างๆลงนั่งกอดเขา่าเล่นโกโก้สักสามชั่วโมงแบบคนที่อยู่ในท้องนั่งคุกค,คูเอาเขายันขึ้นมาทั้งอกเอาแขนรัดเขาไว้อย่างนี้ลองนั่งพิจารณาดูแล้วอยู่ในท้องแม่เป็นเดือนเดือนแบบนี้มันจะทุกข์ขนาดไหน เราจะมีทุกขเวทนาใดๆท่านผู้เป็นแม่ก็ไม่ทราบเด็กที่ต้องตายในท้องสินับไม่ทวนเพราะว่ามันดาบิดามองไม่เห็นทุกข์ของลูกภายในว่าจะมีโลูกัยไข้เจ็บอะไรบ้างนี่ขณะที่เกิดมันทั้งในมันไปทุกขทำมองไม่เห็นออกมาจากคันมารดาขณะที่อยู่ในคันมารดานี่มันก็ทุกข ออกมาแล้วอยู่ในคันมันดาและความอบอุ่นจากไฟธาตุของร่างกายมันดาออกมากระทบกับอากาศไปใหม่เกิดการแสบตัวเสียงร้องจ้าปรายกฏนั่นแสนแดงว่ามันทุกข์หนักเจ็บแสบทั้งตัวนั่นก็เป็นทุกข์พอออกมาเป็นเด็กขีกตรงนั้นเยี่ยวตรงนั้น มันเลอะเทอะไปหมดเด็กก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนธรรมดาอาการสุกบรกโสโครกอย่างนั้นมันทนไม่ไหวจึงได้ร้องออกมานแสดงถึงความทุกข์แต่จะหิวอาหารต้องการจยกินอาหารแม่ก็ยังไม่รู้จะต้องร้องออกมาแล้วคนจะรู้ว่าหิวมันหิวจนทนไม่ไหวจึงต้องร้องนี่มันก็แปลกายของความทุกข์รวมความว่า,าเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วหาอะไรเป็นสุขไม่ได้ร้อารมณ์สันส้นๆแปลว่าความหิวความกรหายทุกวันนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สมบายทุกวันที่ปรากฏมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์บางครั้งมีความปรารถนาไม่สมหวังมันมีความสุขหรือความทุกข์าการปวดอุจจาระปัสสาวะมันสุขหรือมันทุกข์ เป็นทุกข์ถ้ามันจะตายขึ้นมาละ่ะมันสุขหรือมันทุกข์นี่ถ้าคนนั่งคิดเอากัรไปตามความเป็นจริงใช้ปัญญานิดเดียวนี่มันก็เห็นมาทุกข์แต่คนมีตากระทูหูกระทะเท่านั้นเป็นพวกพะหะรูดไม่ใช่พะหะสูตรถ้าพะหะสูตรแล้วก็เขารู้ทุกข์กันมานานแล้ว นี่เมื่อทุกข์ม่เกิดขึ้นมาอย่างนี้จะต้องพัฒนาเวลานี้ให้มันหมดต่มันเกินเวลาแล้วก็ไม่มีความจําเป็นทุกคนมันมีทุกข์อยู่แล้วถ้าใช้ปัญญานิดเดียวก็มองเห็นนี่ก็เป็นนั่งว่าทุกข์มันมาจากไหนนี่เราพอใจมองความทุกข์ชันทะทุกข์มันก็มาจากความอยากที่เรียกกันว่าตัญหาอยากอะไรอยากรัก ในเพื่อนในเพศตรงกันข้ามอยากรวยอยากรดยาหลงว่านั่นเป็นของกูนี่เป็นของกูนั่นมันทุกอย่างทุกเสียงทุกเสียงท,ทุกอย่างเป็นของกูไปหมดนี่อาศัยความอยากที่กล่าวมานี่แล้วมันเป็นปัจจัยให้เกิดเพราะว่ายังติดความอยากอยู่เพียงใดเราก็ต้องเกิดมาหาความทุกข์ ในเมื่อเรามีความอยากอยู่มันทุก์เรายังคขนอยากต่อไปเราก็หาความสุขไม่ได้ตอนนี้ทำยังไงก็หาทางทำลายความทุกข์ทำลายเหตุของความทุกข์คือความอยากไอหนึ่งอยากรักแม้ทำลายยากเหลือเกินอยากรวย มันอยากมาเสนานแล้วทำลายยากได้อยากโกรธอยากพยาวาดท,ทำลายยากอยากหลงว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราทำลายยากทำไมจงว่ายากเพราะมันติดใจมานานแล้วโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ผู่ย่าตายายนี่แหละสำคัญนะัก ส่งเสริมให้ลูกหลานทั้งหลายสร้างความทุกข์อยู่ตลอดเวลาทั้งนี้เพราะอะไรก็พูว่าพอลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาเถอะอยากจะหาคู่ครองให้ลูกมันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาไปเสียแต่ไปถามตัวเองว่าการมีลูกมีหลามนมาเป็นสุขเป็นทุกข์บอกโอ้ยทุกข์เลยเกินจ้ะ แม้มันเดือดร้อนลูกแต่และคนเลี้ยงมากกว่าจะโตได้ก็เสียเงินเสียทองกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่พอใจบางคนลูกอกตันยูไม่รู้คุณก็เสียอ,อกเสียใจแต่ความทุกอย่างนี้มันมีแก่ตัวในตัวไม่ได้จําเมื่อลูกสาวลูกชายโตขึ้นอยากจะหาคู่ครองให้คิดว่ามันจะได้เป็นฝั่งเป็นฝามันจะได้มีความสุข ก็ไอตัวเองเนี่ยสร้างพบว่าความทุกมาแล้วแล้วคนอื่นมันกระทบมันประสบเหตุอย่างไรล้วนั่นเข้ามาจะเป็นความสุขตรงไหนนี่นี่ครูใหญ่มันอยู่ใกล้แบบนี้มันยังละยากใครแหละก็พ่อก็แม่นั่นแหละเป็นตัวสําคัญมากในตัวโลภโมโทสโันนี่กันเหมือนกันท่านพ่อท่านแม่นั่นแหละเป็นครูที่ดีที่สุด สั่งให้แต่เกียรแต่กายโลกโมโทสันไม่มีจังหวะแต่หากินในสมาชีวะพระพุทธเจ้าไม่วา่าสอนให้โกงเขาบาาออ้างให้ยื้อแย่งทรัพย์สินเขาบ้างให้ยักย่อเขาบ้างนี่พระพุทธเจ้าทรงทำนี้ว่าเป็นความโลภข้อสําคัญก็อยู่ที่พ่อแม่เนี่ยสำคัญแต่พ่อดีแม่ดีแล้วลูกมันเสียไม่ได้ไอ้ลูกเีียะเสียได้เพราะพ่อไม่ดีแม่ไม่ดีมา ตอนเด็กๆตามใจเกินๆไปเอาลูกไว้ไม่ได้แล้วก็มานั่งเป็นทุกข์ในความโกรธความพยายามบาตนี่ก็ไม่กันคบค้าสมาคมกันมานานผู้ใหญ่ไม่จะสอนเด็กเสมอให้จําไว้ว่าใครเขาทาไม่ถูกใจคิดแก้มือคิดหักล้างให้ได้นี่ก็อาศัยผู้ใหญ่ไม่ดีสอนให้เด็กเสียตองนี้เราก็เลยเสียไปเด็กมันก็ถอนไม่ออก ในการจำมันนั่นของเรานี่ของเรานั่นของเรา,เราคนแก่แสนใจแก่หนังเหี่ยวหนังย่นเคยไม่เคยคิดว่าตนจะตายยังคิดห่วงใยสองลูกสองหลานมาหนั่นของกูนี่ของกูนั่นของกูแบบนี้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยตัวอาจารย์ใหญ่มันอยู่ในบ้านนี่เราจะมาต่อต้านอารมณ์แบบนี้มันก็ต้องหนักหน่อย พะว่าตั้งสร้างอารมณ์กันใหม่ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสตร์ธนดาจึงแนะนําว่าต้องใช้วิทยะความเพียรอย่างหนักใช่เหตุใช่ผลว่าทําไมหนอเราจึงจะตัดราคะความรักในเพศเสียได้ทำอย่างไรหนอเราจึงจะตัดโลภะความโลภเสียได้ทำอย่างไรหนอเราจะตัดความโกรธความจ็บาดเสียได้ ทำอย่างไรหนอเราจรึงจะตัดความหลงเส้นได้ร้อยตัวท่านหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ในอริยสัจต่อมาแล้วก็นั่งพิจรารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสงธรสวัสดิ์ว่าท่านแนะนำว่าอย่างไรวอ๋อการจะตัดความรักในเพศหรือ ก็ตรงช่างใช้กายยตานุสติกรรมฐานก็อสุภกรรมฐานดีเข้าประหัตปะหารมันไม่ชาความรักในเพศมันก็สลายตัวเพราะปัญญาไม่เกิดรู้ความเป็นจริงเราอยาตัดความโลภโมโทสันก็ใช้เมตตาคุณาตศอสการมีการให้ฐานเป็นการปลักดันความโลภให้ออกไป เราจะทำลายความโกรธความย่บายกขาแนบนาจพรหม,มวิหารสี่เราจะเป็นผู้ไม่ยึดถือเนี่ยเราจะมีเป็นผู้มีปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พิจารณาดูาร่างกายมันเชื่อเราบ้างไหมเราเลี้ยงมันเท่าไหร่แนะนํามันเท่าไหร่มันไม่เคยเชื่อ นี่ตัวนี้จะทำลายมันได้ลบมันมันก็มีกำลังต่อต้านมากก็ต้องใช้วิทยาความเพียงค่อยเคาะไปทีเล็กเคาะไปทีลน้อยไม่ใช่ว่าจะมาทำกันทีเดียวหมดวันนี้ยังไม่เคาะนะเพราะวันเริ่มต้นให้รู้จักใช้ที่บาทสี่ มาองสมเด็จพระมหาวันีตรัสว่าจะให้มีผลจริงๆต้องเอาใจเข้าไปจดจ่อในเรื่องนั้นไว้เสมอคือจิตตะเหมือนกับที่อธิบายไว้ในพระบรมถพวันนี้ว่าคำภาวนาหรือว่าพิจารณาเนี่ยยารลอยให้ว่างจากอารมณ์ของจิตคืออย่าให้จิตมันว่างถ้าจิตมันว่างจากภาระกิจการงานอย่างอื่นแล้วก็ภาวนาไว้พิจรารณาไว้ มันก็จะทรงอารมณ์อยู่สบายอารมณ์จะทรงอยู่เมื่ออารมณ์ทรงอยู่แล้วการใช้คาภาวนาทําให้จิตทรงตัวมีสติสัมปชัญญะการใช้พิจารณาเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาเหตุแต่งสมรายการนี้ต้องจิตตะคือเอาใจจดจ่อจ้องเขไว้เสมอ,อยใย้มันคลาดจากจิตเมื่ออารมณ์จิตของเราสามารถจะทรงอารมณ์นี้อย่างนี้ได้เป็นปกติ หมายความว่าอารมณ์ไม่ว่างว่างจากการคิดอย่างอื่นเมื่อไรคาภาวนาเกิดขึ้นกับใจทันทีหรือว่าอารมณ์พิจารณาเกิดขึ้นกับใจทันทีถามถาม้าวบางทีท่านจะบอกว่าไอ้อย่างนี้ไม่ไหวแต่ผมก็ต้องตอบว่าไหวไม่เห็นมันยากสร้างอารมณ์ให้มันชินภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงไม่ได้จํากัดไว้ ชอบใจอะไรเอาได้หมดเพราะว่าคราวนี้เราจะสอนมหาธิปฐานกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะเริ่มไปด้ดยมหาปฏิปทานาสูตรแบบพิสดารแล้วก็จะสอนกันไว้ประเภทเป็นมาตรฐานประจำสำนักต่อไปก็ใช้มหาปฏิปทานาสูตรเป็นปกติและความจริงตอนเช้ามืด ท่านเจ้าที่ฝ่ายส่งเสียงควรจะใช้ปฏิบัติภาริยะคือประสูณดาบันกับบารมีสิบรายการวนตอนเช้าหมดไว้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็สระดับกยายอื่นบ้างเป็นการทบทวนกำลังใจเพื่อบรรดาท่านผู้รับฟังจะได้กำหนดถูกในเมื่อเราใช้จิตใจจดจ่ออยู่อย่างนี้ครก็จะบอกว่ายากผุจะตอบว่าไม่ยาก เมื่อมีอารมณ์ชินและอารมณ์จิตมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเองเพราะว่าอารมณ์นิดหนึ่งมันจะจับอารมณ์นั้นขึ้นมาทันทีและหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินสีก็ใช้วิมังสาตัวนี้เป็นตัวสำคัญก่อนที่จะทำอะไรลงไปก่อนที่พระพะจาวนาก่อนที่จะพิจรารณา นั่นว่จะใช้ฉันทะความรักความพอใจวิริยะความเพียรจิตใจใจจิตจิตตะเอาจิตใจประจดจอตอนนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาพิจารณาว้เสมอว่าสิ่งที่เราจะทำอย่างนี้การพอใจอย่างนี้ ถูกต้องตามบทบัญญัติที่องค์สมเด็จปชิาิาสีบรมศาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้หรือเปล่าถ้าถูกต้องตามนั้นใช้ได้ถ้าไม่ตรงใช้ไม่ได้จะรู้ได้ยังไงตำรับตำรามีคำสอนมีจะทำเป็นพวกพระโหรูดนะจงเป็นพระโหสูตรถ้าทำเป็นพระโหรูดแล้วก็ ลงเอาเวจีมหานรกกันแน่เพราะอยู่ในเขตปูชนียาาบุคคลในเขตปูชนียสถานชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาไหว้ชาวบ,บ้านชาวเมืองเขายกมือไหว้เขาบูาชาเขาให้ข้าวกินเราไม่ใช่ครวญธรรมดาต้องทำตัวให้ถูกต้องตอนนี้เราจะใช้ความภาคเพียงก็ต้องเพียนให้มันถูกจังหวะ เพียนอย่างไหนจะสังหารอะไรกันแนะ่คำว่าสังหารนี่ไม่ใช่สังหารคนสังหารกิเลสจะจับจะเล่นใจกลางข้อไหนกันแนะ่แล้วก็รับฟังกันต่อไปถ้าคำสอนนี่มันจะช้าไปแล้วก็เอาแบบฉบับเก่าๆมหาอธิปฐานนสุ็ดีคำสอนในกินอากาศสารธรรมในคู่มือกรรมฐานก็มีมีอยู่แล้วตำรับตำรามีครบถ้วน ไม่น่าจะมีอะไรที่ใช้คำว่าไม่รู้เพราะเป็นเครื่องปฏิบัติใน้ก็ก่อนจะใช้จิตตะก็ใช้ปัญญาไข้ควรแท้ดีเป็นอันว่าวิมังสาขอ้อนี้เป็นตัวที่มีความสำคัญที่สุดต้องใช้ประกอบอยู่ตลอดเวลาพยายามไข้ครควรอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราจะควรทำมันจะถูกจะต้องจะผิดเป็นเระการใด เราจะแก้จุดไหนมันจะถูกไหมพระพุทธเจ้าว่าอย่างไงถ้าแก้แบบนี้องค์สมเด็จพระยาศรีทรงแน,นแะนําหรือเปล่าว่ามาถูกแล้วมันผิดนี่เป็นอันว่าถ้าพวกเราทั้งหมดมีทิบาททั้งสี่ประการปฏิบัติควบคุมกำลังใจไว้ปฏิบัติ ต่างทั้งพระวินัยและธรรมะและสมถวิปัสนาคำว่ายากในการในปฏิบัติทางในการปฏิบัติมันก็ไม่มีแต่ว่าที่ทำอะไรกันไม่ได้ดีก็ขาดอิทธิบาทสีบวชเข้ามาแล้วก็เรียกว่าศัก์แต่ว่าบวชไม่ได้มุ่งความดีในพระพุทธศาสนา เป็นอุปสมะประชีวกาบทุอาศัยพระศาสนากินอย่างเดียวเท่านั้นอย่างนี้ก็เป็นเหื่อของอาบายภูมิอารับรบรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับการแนะนำกันในวันนี้เห็นว่าจะเป็นการสมควรก็เวลาต่อที่นี้ไปอรบันดาท่านหลายจงปฏิบัติธรรมะ ตามกำลังใจที่ท่านตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์จิตจงคิดไว้เสมอว่าเรามุ่งเป็นพระอริยเจ้ากันไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งบวชให้เปลืองข้าวของชาวบ้านอย่างเดียวซึ่งไปไม่เกิดประโยชน์พระอริยเจ้าเบื้องต้นคือระโสดาบัน เออต้องการโดยเฉพาะหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานคิดไว้สองความเชื่อมั่นในคุณพรระัตนาไตรเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาสามมีศีลบริสุทธิ์สี่มีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกำลังใจคื้นนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ การปฏิบัติของท่านจะนั่งอยู่ท่านไหนกน็ได้ตามอธัธยาศัยจะยืนก็ได้จะเดินโดยแบบจงกรมก็ได้จะนอนก็ได้เวลาเลิกท่านจะเลิกเวลาไหนค่อยเป็นไปต,ตามอธัธยาศัยของท่านจะไม่กำหนดเวลาให้และต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามตั้งใจปฏิบัติความดีตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจินทร์ศีบรมศาสันดาสัมมาสมัมุทธเจ้า ที่แนะนำมาแล้วนี้จึงกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี